สวัสดีค่ะทุกคน welcome back to my channel นะคะ วันนี้นะคะตุนก็จะมารีวิวการเลเซอร์จักแร้นะคะ ก็คือเดี๋ยวตุนจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ว่าตุนไปเลเซอร์ที่ไหนมานะคะ ตอนทำรู้สึกยังไง หลังทำต้องดูแลตัวเองยังไงนะคะเผื่อใครกำลังมองหาคลินิกที่จะไปเลเซอร์จักแร้อยู่นะ คือต้องเล่าก่อนนะคะว่าตูนเป็นคนที่ขนดก มากๆค่ะทุกคน เรียกได้ว่ารูละสามเส้นกันเลยทีเดียวนะคะ ด้วยความที่เราก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบออกกำลังกาย ต้องใส่แบบพวกเสื้อผ้าที่ทำให้ทะมัดทะแมงก็จะใส่เป็นพวกสปอร์ตบราอะไรใด ๆนะคะ แล้วก็ด้วยความที่ชีวิตประจำวันเนี่ยเราก็เป็นคนที่แต่งตัวโป๊เปลือยพอประมาณนะคะ แขนกุดซ้ายเดี่ยว คออกสปอร์ตบราทีนี้จะแบบปล่อยให้น้องขนแพรมออกมามันก็ กระไรอยู่นะคะ คือต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้ตุนก็ใช้วิธีการโกนถอนแว็กซ์วิธีการเนี้ยมันทำให้จักแร้ของเราอะเป็นขนคุด เป็นแบบคล้ายๆหนังไก่ทุกคนนึกออกไหม แล้ววันดีคืนดีก็โดนมีดบาดเข้าไปอีกนะคะ แล้วก็เวลาขนขึ้นเนี่ยมันก็จะแบบคันๆ ก่อนหน้านี้ก็ไปเลเซอร์มาบ้างแล้วนะคะ ทีนี้ตอนนี้ขนมันก็เริ่มขึ้นแล้ว แต่ตูนไม่อยากที่จะกลับไปทำที่เดิมแล้ว เพราะว่าที่เดิมอะเขาแอบทำให้ ผิวตูนมีปัญหานิดหน่อย เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังทีหลังแล้วกันนะ ทีนี้ก็เลยไปปรึกษาเพื่อนสนิทว่าเออ เธอทำที่ไหนอะไรเงี้ยนางก็บอกว่าเออนางไปทำที่หนึ่งนะคะ ชื่อคลินิกกังนัมนางก็แนะนำมาตนก็เลยแบบ เออเคยได้ยินอยู่นะคลินิกกังนัมเคยได้ยินบ่อยๆเลย ก็เลยลองไป search ดูนะคะ ปรากฏว่ารีวิวเยอะมากจริงๆนะคะ คือเบื้องต้นเลยเนี่ยบอกเลยว่าเขาน่าเชื่อถือมากๆ เพราะว่าเครื่องที่กังนัมใช้เนี่ยเขานำเข้าจากอิตาลี แล้วแบบมันเป็นเครื่องที่ราคาสูง แล้วด้วยความที่เขามีให้ทดลองฟรีด้วยนะคะ ทุกคนก็เลยแบบเออลองเปิดใจดูอีกสักครั้งลองไปทำที่กังนัม ทีนี้ผลปรากฏว่ามันไม่ผิดหวังเลย วันนี้ตุนก็เลยอยากที่จะมาแบบบอกต่อแล้วกันเนาะเผื่อใครที่กำลังมองหาคลินิกนะคะเผื่อแบบ จะลองแบบไปทำที่เดียวกับตุนดูเนาะ
และนี่ก็ถึงวันนัดหมายแล้วนะคะทุกคน ตูนก็เลือกทำที่กังนัมคลินิกสาขา The Crystal เอกมัยรามอินทราค่ะ มาถึงนะคะเราก็ไปที่เคาน์เตอร์ก่อนเลยค่ะ พี่เขานะคะก็จะขอเป็นบัตรประจำตัวประชาชนของเรา แล้วก็ให้เรากรอกประวัตินะคะ ก็จะถามเราว่าแพ้ยาอะไรไหม แล้วก็มีโรคประจำตัวไหมประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะก็จะมีพี่พนักงานพาเราไปที่ห้องเลเซอร์ค่ะ จะบอกว่าพี่พนักงานที่ดูแลตูนอะน่ารักมาก คือเหมือนเขาอะพยายามจะชวนคุยเพื่อที่จะให้เราไม่เกร็งนะคะ ตูนแนะนำนะว่าไม่ต้องโกนขนมาค่ะ แล้วก็ไม่ต้องอายด้วยนะ คือเดี๋ยวพี่พนักงานเขาก็จะโกนขนให้เราค่ะ ถ้าสังเกตดีๆนะคะ ในมือพี่พนักงานนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์สองชิ้นด้วยกัน มือซ้ายนะคะ ก็จะถือเครื่องเป่าลมเย็นค่ะ มือขวานะคะ ก็คือเครื่องยิงเลเซอร์นั่นเองค่ะ แล้วพี่เขาก็บรรจงเลเซอร์ไปตามรักแร้ของเรานะคะ ทุกอณูค่ะ ถ้าถามถึงระดับความเจ็บนะเต็มสิบตุนให้ศูนย์เลย จริง แล้วระหว่างที่นอนเลเซอร์อยู่เพลินๆเนี่ยนะคะ พี่พนักงานอ่ะเขาก็เมาให้ฟังว่าเครื่องเนี้ย import มาจากอิตาลีเลยนะทุกคน แล้วค่าตัวน้องคนนี้คือไม่ธรรมดามากๆเลย ค่าตัวน้องคนนี้อยู่ที่สองล้านห้าค่ะทุกคน oh my god ทางกังนัมคือแบบ ลงทุนมาก นวัตกรรม รู้สึกว่าแบบเป็นบุญจักแร้มากเลยค่ะวันนี้ แล้วพี่เขาก็เล่าให้ฟังต่อค่ะว่าระบบที่เรากำลังเลเซอร์อยู่เนี่ยเรียกว่า Long Pulse เอ็น ดี แยก คือเป็นเลเซอร์กำจัดขนที่แบบสามารถกำจัดขนได้แบบมีประสิทธิภาพสูงมากค่ะทุกคน เลเซอร์อันนี้นะจะส่งพลังไปยับยั้งทำลายเซลล์รากขน คือแบบทำลายกันแบบถึงรากถึงโคนเลยทีเดียว ทำให้ขนเนี่ยมีวงจรชีวิตที่สั้นลง และนางก็จะหลุดออกไปในที่สุด ซึ่งถ้ามองอีกมุมในเรื่องของความปลอดภัยนั้น พี่พนักงานเขาก็เล่าให้ฟังว่าไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เพราะน้องเลเซอร์เครื่องนี้นะคะ ได้รับการรับรองจาก อย.ของไทย แล้วก็ ยู เอส เอฟ ดี เอ ของสหรัฐอเมริกาด้วย ไม่ธรรมดา แล้วพี่เขาก็บอกว่าเครื่องนี้นะคะ เหมาะสำหรับผิวคนเอเชียโดยเฉพาะ คือจะช่วยกำจัดขนได้ตรงทุกรากขน แล้วก็ไม่ทำให้เจ็บด้วยค่ะ ซึ่งก็ไม่เจ็บจริงๆ อันนี้ตุน confirm เลย คือตูนก็แอบเห็นว่าที่นี่นะคะ เขาไม่ได้มีแค่คอร์สเลเซอร์รักแร้นะทุกคน มีตั้งแต่หนวดนะคะ แขนขาต่างๆ ตูนก็เลยถามพี่เขาว่าใช้เครื่องเดียวกันเลยไหม ก็ได้คำตอบว่าเครื่องนี้นะคะ สามารถเลเซอร์ได้ทุกส่วนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนเล็กๆแบบหนวดนะคะ หรือว่าบริเวณใหญ่ๆแบบขนหน้าแข้งก็สามารถกำจัดขนได้ค่ะพอคุยกันมาถึงตรงเนี้ย ตุนก็แอบสงสัยเหมือนกันนะว่าเครื่องเนี้ยมันต่างจากเครื่อง ไอ พี แอล ทั่วไปที่ตุนเคยเลเซอร์ยังไง พี่เขาก็บอกว่าคือเครื่อง ไอ พี แอล เนี่ยจริงๆแล้วเราสามารถซื้อมาใช้ที่บ้านได้ แต่ว่ามันอาจจะเกิดขนคุดขึ้นได้ในอนาคตอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่อยากจ่ายเงินซ้ำซ้อนหลายทีเนี่ย แนะนำว่ามาทำ Long Pulse เอ็น ดี แยก ไปเลยทีเดียวจบๆ ก็คือเห็นผลแน่นอน เพราะตัวเนี้ยมันลงได้ถึงรากขนได้ลึกกว่า คือพอฟังถึงตรงเนี้ยตุนไม่แปลกใจละว่าทำไมกังนัมคลินิกเขาถึงกล้าให้เรามาแบบทดลองฟรีได้ คือเขามั่นใจจริงว่าเครื่องเขาอะเจ๋งจริง คือทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก อันนี้คือเสร็จแล้วค่ะทุกคน แป๊บเดียวเสร็จ แล้วอันนี้นะพี่เขาก็จะเอายาสีขาวนะมาป้ายๆให้เรานะคะ ตอนเสร็จแล้วเขาบอกว่ามันเป็นยาลดอาการระคายเคืองนะคะ
เลเซอร์เสร็จแล้วค่ะทุกคนคือมันชิลมากเลยค่ะ ตอนเข้าไปนะคะ พี่ๆพนักงานเขาก็ชวนคุยแบบเป็นกันเองมากๆเลยนะคะ แล้วก็เครื่องที่เขาจะใช้เนี่ยนะคะ เขาก็จะมีเครื่องเป่าลมเย็นนะคะ ในการช่วยลดแรงเสียดทาน แล้วก็ลดความร้อนที่เครื่องเลเซอร์จะมาโดนผิวเรานะคะ ก็ทำให้รู้สึก แทบจะไม่รู้สึกเลยดีกว่า คือเพื่อนตูนบอกว่ามันเจ็บจี๊ดๆเหมือนแบบมดกัดอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าเอาเข้าจริงคือมันไม่รู้สึกอะไรเลยทุกคน สำหรับใครที่กำลังมองหาคลินิกเพื่อที่จะเลเซอร์นะคะ หรือว่าใครไปทำที่อื่นมาแล้วไม่ได้ผลเนี่ย ตูนก็แนะนำที่นี่เลยนะคะ กังนัมคลินิก เยี่ยมมากๆเลยค่ะ วิธีการนะคะก็ให้ทุกคนนะคะ add ไลน์ที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ เดี๋ยวตูนจะขึ้นไว้ให้นะคะที่นี่นะ เขาก็จะมีสาขาถึง สิบหก สาขาเลยนะคะ เพื่อนๆเลือกแบบใกล้ๆบ้านได้เลยนะคะ add ไลน์ไปนะคะ แล้วก็บอกพี่เขาว่าสาขาไหนที่เราสะดวกแจ้งวันเวลาที่สะดวกได้เลยค่ะ แล้วก็เข้ามาทำฟรีได้เลย โอเคทุกคนตอนนี้นะคะ ตุนก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็เพิ่งมาถึงนะคะ ตุนอยากมาอัปเดตให้ฟังนะว่า อันเนี้ยก็คือตูนเลเซอร์ไปเสร็จมาประมาณ น่าจะประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมง ประมาณ ห้า ชั่วโมงนะคะ ตุนเพิ่งเลเซอร์ไปประมาณ ห้า ชั่วโมงนะ จากประสบการณ์ที่แบบเคยไปเลเซอร์ที่อื่นมาปกติอะตอนนี้มันยังรู้สึกแสบร้อนแล้วก็มีรอยแดงนะ แต่ว่าที่กังนัมนะคะ ผ่านไป ห้า ชั่วโมงเดี๋ยวจะให้ดู ผ่านไป ห้า ชั่วโมง ไม่มีรอยแดง ไม่มีรอยอะไรเลย คือมันไม่มีตั้งแต่แรกอยู่แล้ว อย่างที่ตุนบอกตอนแบบออกมาจากห้องใช่ไหมเนี่ย จริงๆ คือตูนอะเคยเลเซอร์จากที่อื่นมาแล้วนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าขนมันไม่หายนะ มันกลับมาใหม่นะคะ คือมันไม่เกลี้ยงจบคอร์สแล้วก็ยังไม่เกลี้ยง แล้วก็ยังทิ้งรอยแผลเป็นแบบนี้ไว้ให้ตูนด้วย คือเหมือนที่นั่นนะคะ เขาใช้ไฟแรงเกินไป ทำให้ทิ้งรอยแผลเป็นแบบนี้ไว้ให้ตูน ไม่รู้รอยแผลเป็นหรือมันกลายเป็นคล้ายๆไฝอะ คือเมื่อก่อนตูนไม่เป็นนะ พอเลเซอร์คอร์สนั้นจบคือเป็นแบบนี้เลยจ้ะ เสียใจมาก นี่ก็เลยรู้สึกว่าเออการที่แบบเราเลือก คลินิกผิดมันชีวิตมันเปลี่ยนจริงๆอะแต่วันนี้ที่ไปที่กังนัมรู้สึกไม่ผิดหวังเลยที่เลือกกังนัมนะคะ วันนี้รู้สึกโอเคมากๆ แล้วมันไม่แสบไม่ร้อนก็เลยแบบ อยากจะมา confirm กับทุกคนว่า มันเลิศมากๆจริงๆ ปังอยู่นะเธอ นี่สองข้างให้ดูสองข้าง
อันนี้นะคะก็เป็นวันต่อมาหลังจากไปเลเซอร์มานะคะ นี่ไม่มีรอยแดงเลย ไม่เจ็บเลยด้วย
หลายๆคนเนี่ยอาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าเราไปเลเซอร์เนี่ย เราจะต้องไปครั้งต่อไปเมื่อไหร่ คืออย่างตูนเนี่ยค่ะ ก็คือ เอ่อ ไปทำมาแล้ว สิบห้า วันนะคะ ตอนนี้ก็คือแทบจะไม่มีขนขึ้นเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ไปทำเป็นครั้งแรกๆเนี่ย ขนอาจจะยังเยอะอยู่นะคะ ก็ เอ่อ สองสามสัปดาห์ผ่านไปเนี่ย ขนมันจะเริ่มร่วงแล้ว อันนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ มันเป็นเรื่องปกติมากๆ ขนเก่าเริ่มร่วง แล้วขนใหม่ก็เริ่มดันตัวออกมา ตรงนี้ก็ควรจะไปซ้ำอีกทีนะคะ การดูแลรักษาหลังเลเซอร์นะคะ ทุกคนก็สำหรับเคสใหม่ๆเนี่ย ตุนไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะมียามาให้ทา แบบยารักษาอาการระคายเคืองอะไรอย่างนี้มาให้ทาหรือเปล่า แต่ว่าสำหรับตุนนะคะ ตุนไม่ได้ยาอะไรกลับมานะคะ ถือว่าตุนมีอาการระคายเคืองเป็นศูนย์เลย ไม่รู้สึกอะไร เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะคะ ทุกคนถือว่าดีมากๆเลยแล้วก็การอาบน้ำเนี่ยตุนก็อาบแล้วก็ใช้สบู่ปกตินะคะ วันต่อมาตุนใช้โรลออนปกติเลยค่ะ แต่ว่า แนะนำว่างดการใช้ฟองน้ำแล้วก็สครับขัดถูไปก่อน สองสาม วันนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีอาการระคายเคืองเนี่ยก็แนะนำว่าให้ทายาที่ทางคลินิกให้ แนะนำให้งดใช้โรลออนไปก่อน สองสาม วัน แล้วหลังจากนั้นก็กลับมาใช้ชีวิตได้ปกตินะจ๊ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังมองหาคลินิกที่จะเลเซอร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เพิ่งจะเริ่มอยากจะเลเซอร์ใหม่ หรือว่าคนที่ไปทำที่อื่นมาแล้วไม่ได้ผลนะคะ ตุนแนะนำที่กังนัมคลินิกเลยนะคะ และอย่าลืมนะคะที่นี่เขาเปิดโอกาสให้กับลูกค้าที่ยังไม่เคยใช้บริการเข้าไปเลเซอร์ได้ฟรีนะคะ สามารถไปลงทะเบียนกันได้เลย ถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ตุนด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปถัดไป ก่อนจากไปวันนี้นะคะ ตุนขอฝาก ไอ จี ไว้ด้วยนะคะ
ค่ะตุนก็จะอัปเดตทั้งเมนูอาหารนะคะ แล้วก็อาจจะมีรูปของตัวเองบ้างนะคะ อันนี้สามารถเข้าไปพูดคุยกันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นปรึกษาเรื่องลดน้ำหนักอะไรใดๆก็ตาม
นะคะ หรือว่าเข้ามาติดต่องานได้นะคะ สปอนเซอร์ จนกว่าจะเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะทุกคน วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ